วันนี้พาทุกคนมาปั่นจักรยานกันจ้ะ แบบเช้าไปเย็นกลับในกรุงเทพนี่เอง
หู ที่นี่มีร้านให้เช่าจักรยานและสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยค่ะ
ถึงแล้วย่านรักทะเลเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เราเริ่มกันที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียนกันนะ
บินท้องฟ้า
ว้าว ถนนคอนกรีต เรียบมาก ปั่นสบายสุดๆ
พาเราไปเดินไปสู่ความใฝ่ฝันอันกว้างใหญ่
เดี๋ยวแม่พาเดินเล่นศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลน
มุ่งสู่วันอันสดใส
และแวะเข้าห้องน้ำกันแป๊บหนึ่งด้วยนะ
พาใจออกไปเดินทาง
พร้อมปั่นกันต่อ ตามถนนสีสันสดใส เลาะเลียบตามป่าชายเลน ร่มรื่นสุดๆ
เย่ถึงแล้วจุดชมวิวชายทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพ
ปั่นเพลินชมธรรมชาติสุขภาพดีด้วยนะ